ช่วงสุดท้ายของ News Variety ค่ะ
ค่ะช่วงนี้เราจะไป ไทยแลนด์แมกกาซีน กันนะคะ ผลงานนิทรรศการในรูปแบบเหมือนจริงค่ะ เป็นงานนิทรรศการจัดแสดงศิลปกรรมช้างเผือกครั้งที่ 1 นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นโครงการที่จัดขึ้นเป็นครั้งแรก โดยมีผลงานทั้งจิตรกรรมและก็ประติมากรรม ในหัวข้อพระเจ้าอยู่หัวของปวงชนชาวไทยมาจัดแสดงติดตามใน ไทยแลนด์แมกกาซีน ค่ะ
ภาพของยายที่กำลังซักชุดนักเรียนให้กับหลานและได้เห็นธนบัตรที่หลานได้เหลือเก็บจากเงินที่เหลือใช้ในชีวิตประจำวันทำให้คนที่เป็นยายที่ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างให้กับหลานได้รู้สึกว่าหลานรู้จักประมาณตนประหยัดอดออมอยู่อย่างพอเพียงตามแนวทางของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและได้ฝังรากลึกลงสู่ประชาชนโดยเฉพาะคนในชนบทและเป็นความสุขของยายที่มีความหวังถึงวันพรุ่งนี้ว่าหลานจะมีแนวทางสู่วิถีที่ดีต่อไปจึงทำให้ภาพนี้มีชื่อว่าพรุ่งนี้เป็นผลงานของชัยรัตน์แสงทองและได้รับรางวัลช้างเผือกในนิทรรศการศิลปกรรมช้างเผือกครั้งที่ 1
เป็นใช้สัญลักษณ์ของเสื้อผ้าชุดนักเรียน ซึ่งหมายความว่าเรื่องของการศึกษาเรื่องหน้าที่ของเยาวชนที่จะต้อง ดำเนินต่อไปนะครับ และก็ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการรู้จักตัวตน รู้จักพอความพอเพียงไอ้สิ่งนี้แหละเป็นจิตวิญญาณที่ซ่อนอยู่ภายในของเยาวชน ซึ่งเยาวชน ที่ดีเนี่ยก็จะเป็นสัญญาณหรือสัญลักษณ์ กับประเทศชาติ ที่ดีเช่นเดียวกันเพราะเยาวชนคือทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งนี้แหละคือคุณงามความดีของพระองค์ท่านที่เข้าไปอยู่ในจิตใจของเยาวชนตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญในการทำงาน
และภาพพระผู้เป็นแรงใจผลงานของนันทพงศ์สินสวัสดิ์ได้รับรางวัลชนะเลิศเป็นภาพของเด็กคนหนึ่งที่วาดรูปบนพื้นทรายจนเหนื่อยและเผลอหลับไป ซึ่งภาพที่เด็กได้วาดนั้นมีทั้งภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและภาพความสมบูรณ์ของบ้าน แต่สิ่งที่ซ่อนอยู่ในภาพอีกอย่างหนึ่งก็คือเงาที่เป็นรูปพระเศียรอันสื่อได้ถึงใต้ร่มพระบารมีที่สื่อถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเปี่ยมไปด้วยพระปรีชาที่ทรงดำรงพระองค์ให้คงอยู่ในความดีงามและเป็นต้นแบบของความสามารถทั้งปวงและเป็นต้นแบบให้ประสบกนิกรได้เรียนรู้ถึงคำว่าคนดีของสังคม เช่นเดียวกับอีกหลากหลายภาพที่สื่อถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและความจงรักภักดีของประชาชนชาวไทยที่มีต่อพระองค์ท่าน โดยทุกภาพศิลปินใช้เทคนิคการนำเสนอที่แตกต่างกันตามแต่ถนัด เช่นภาพพระผู้ปิดทองหลังพระที่ใช้เทคนิคการปักไหมและภาพรับเสด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ใช้เทคนิคสื่อผสมซึ่งภาพนี้หากมองให้ดีจะเป็นภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงกำลังรับดอกไม้จากคุณยายที่นำมาถวายให้ และเมื่อเปิดตามช่องต่างๆก็จะพบกับแผ่นป้ายอะคริลิกที่แกะสลักเป็นพระราชกรณียกิจของพระองค์ สำหรับโครงการประกวดศิลปกรรมช้างเผือกครั้งที่ 1 จัดโดยบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนภายใต้หัวข้อพระเจ้าอยู่หัวของปวงชนชาวไทยเนื่องในโอกาสมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษา 84 พรรษาในปี 2554 จึงได้จัดโครงการนี้ขึ้นเพื่อเปิดโอกาสให้กับเหล่าศิลปินได้เผยแพร่ความรู้ความเข้าใจด้านศิลปะร่วมสมัยให้ขยายไปสู่การรับรู้ของสังคมและได้แสดงออกถึงศักยภาพทางศิลปะในรูปแบบเชิงเหมือนจริงรวมไปถึงรูปแบบเชิงสัญลักษณ์ได้ผลงานด้านจิตรกรรมประติมากรรมและภาพพิมพ์ เพราะศิลปะแนวนี้เป็นงานที่ใช้ทักษะในการสร้างสรรค์ที่สูงมากและอาศัยการฝึกฝนเป็นระยะเวลานาน
เวทีในการประกวดศิลปกรรมเนี่ยมีหลากหลายเวทีนะครับแต่ว่ายังไม่มีเวทีใดที่เน้นในเรื่องของการสนับสนุนและส่งเสริมคนที่ทำงานทางด้าน ศิลปกรรมแนว realistic แล้วก็ figurative โดยเฉพาะ realistic ก็คือพูดง่ายๆก็คือเหมือนจริง เน้นความเหมือนจริงเวทีอื่นๆเนี่ยก็จะมีบุคลิกภาพของการประกวดแตกต่างกันไป บางที่ก็เน้นในเรื่องของศิลปกรรมไทยโดยเฉพาะบางที่ก็เน้นในเรื่องของ รวมๆนะครับเป็นงาน abstract บ้างนะครับแต่อันของเราเนี่ยเราต้องการมุ่งเน้นสำหรับคนที่ชอบทำงานทางด้าน realistic โดยเฉพาะเพราะเรายังมองเห็นว่า พื้นที่ทางด้านนี้เนี่ยยังมีเวทีให้เขาแสดงเนี่ยยังไม่มากเท่าไหร่ก็เลยเน้นทำทางด้านนี้ครับ
สำหรับนิทรรศการแสดงผลงานศิลปกรรมช้างเผือกครั้งที่ 1 จัดแสดงที่ชั้น 7 หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 29 กรกฎาคม 2555 สุกฤต พานิกิจดำรงถ่ายภาพทีมข่าวศิลปวัฒนธรรมและบันเทิง TNN 24 รายงาน